เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบัน หกหกลบสี่สอง ก็ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ แล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ พร้อมกับอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ก็จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง มาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ หาส่วนเกินกันก่อน ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้เอา สามสิบห้า ตั้ง ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท นะครับ ได้รับทุกๆเดือนตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันยี่สิบเก้า บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันสามร้อยสิบแปด บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือน ตัวอย่างที่สี่ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สองพันหกร้อยเจ็ด บาทนะครับ ได้รับทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ห้า ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเกิดส่งประกันสังคมนะครับ เป๊ะๆนะ สิบห้า ปี เป๊ะๆก็ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทได้เลยนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาทนั่นเอง เรามาดูตารางนี้กันหน่อยนะครับ ตารางนี้จะบอกถึงจำนวนปีที่เราไม่ได้พูดถึงในสไลด์ก่อนๆหน้านะครับ ว่าได้รับบำนาญเท่าไหร่ อย่างเช่น ส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยสิบสาม บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยสอง บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสามสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ส่ง สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่ง สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสามสิบแปด บาทนะครับ ประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ